สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 4 กันยายน 2567 นะคะทุกคนวันพุธเนาะค่ะทุกคนค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้วันละ2ตัวท่านก็พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ แต่ช่วงนี้เลขเด่นประจำวันหลุดบ่อยนะคะทุกคนเรามาดูนะคะวันที่3นะคะ ใจให้เด่น0และ9พี่น้องมา0 6 1 0 0นะคะทุกคนวันนี้0ถ้าไม่รวมหลักถ้ารวมหลักร้อยก็เป็น3เด้งนะคะทุกคน0มา2เด้งเนาะพี่น้อง0 0ใจไม่ได้จับ0 0ให้นะคะทุกคนจับแต่09กับ99เนาะพี่น้องเนาะ00กับบริคิดว่ามันสิมาเนาะค่ะทุกคน เอาไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันวันนี้3กับ8หลุดหมดเลยนะคะทุกคนสำหรับวันที่3นะคะพี่น้องหลุดมิดจัดนะคะ ไปต่อวันที่4นะคะวันที่4จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะทุกคนใจได้เด่นอยู่ที่6และ5นะคะ มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคน FC ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้ก็คือเป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดและคู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดทุกวันเด้อพี่น้องมาดูไปด้วยกันนะคะถ้าชอบท่านตามได้ถ้าไม่ชอบท่านผ่านได้เลยนะคะ6ค่ะทุกท่าน60 61 61ตัวเดิมของเมื่อวานนี้นะคะทุกคนแต่ใจก็จับให้เหมือนเดิมนะคะ69 68 5นะคะ56 50 51 54นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ56 65นะคะทุกคน คู่ที่ชอบ1คู่นะคะวันนี้ใจมัก6886นะคะพี่น้องคะถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็สามารถตามได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มักกับผ่านได้พี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลข4และเลข9นะคะสำหรับเลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีนะคะทุกคน 4 กับ 9 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ถ้าใครอยากได้ ถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันได้เลยนะคะ ทุกคนเหมือนกับหุ้นนะคะ ทุกคนเช่น เด่นแยก 6 กับ 5 นะคะ เด่นประจำวัน 4 และ 9 เป็น 6 4 6 9 6 9 จะจับให้อยู่ 6 4 ไม่ได้จับให้ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ 5 ค่ะ 5 4 5 9 5 4 ใจจับให้อยู่แต่ว่า 59 ก็ไม่ได้จับให้นะคะ ถ้าท่านชอบท่านก็สามารถตามได้เลยนะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับลาวสตาร์วันที่ 4 กันยายน 2567 นะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ